กับผมสิบเอกกมลชัยออกเวหาเป็นเสมียนเวรประจำกองบังคับการกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้าระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพาน พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร
ในพิธีที่เคารพ ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ ห้าสี่หกทับห้าเจ็ด เรื่องเลื่อนยศนายทหารประทวน ให้เลื่อนยศนายทหารประทวนสังกัดหน่วยต่างๆในกองทัพบกผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความขยันหมั่นเพียร
ร่มเย็นสืบไป
โท
ฉัน
จ่าสิบตรีเทพปา
คือ ทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง ที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่น พรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลี
สิบตรีปิยพงษ์
ชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้
จันแจ่ม
แผ่นดินที่รักของเรา
สิบตรีไกรทศ
ฉัน คือ
แสง
ทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง ที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย ฉันคือ